ขงเบ้ง จับแล้วปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง เรื่องแต่งหรือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ ภาพ เจ็ดจับเจ็ดปล่อยเบ้งเฮ็ก ภาพประดับตรุษจีนสมัยราชวงศ์ชิง ขงเบ้ง จับแล้วปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง เรื่องแต่งหรือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ ใครๆ ก็รู้ว่าวรรณกรรมจีนที่เป็นที่แพร่หลายอย่าง สามก๊ก นั้นเนื้อเรื่องผสมกันระหว่างข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กับเนื้อเรื่องชูรสเพื่อความบันเทิง แบบที่เรียกว่า จริงเจ็ดเท็จสาม บางช่วงบางตอนก็ไม่ใช่เรื่องจริง เช่นการสาบานสามพี่น้องเล่าปี่ กวนอูและเตียวหุยในส่วนที่ต้องการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของจ๊กก๊ก จิวยี่กระอักเลือดตายที่ย้ำถึงสติปัญญาของยอดกุนซืออย่างขงเบ้ง และอื่นๆ แล้วเรื่องที่ขงเบ้งจับแล้วปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง จริงเท็จประการใดเป็นอย่างไร ภาพ เบ้งเฮ็กผู้นำชาวม่าน เจ็ดจับเจ็ดปล่อยเบ้งเฮ็ก เป็นเหตุการณ์สำคัญตอนหนึ่งในนิยายสามก๊กที่แสดงถึงความเมตตาและปรีชาในการสืบกล่าวเทพยดาของขงเบ้ง ในหมู่ชาวบ้านก็มีตำนานที่ติดปากผู้คนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่มาก แต่ทว่าเรื่องเจ็ดจับเจ็ดปล่อยนี้ในพงศาวดารสามก๊กจี้ ภาคจ๊กก๊กบทประวัติขงเบ้งฎีกายาตราทัพของขงเบ้งและประวัติลิคี หลี่หุย นายทหารจ๊กก๊กผู้ร่วมนำทัพไปปราบเบ้งเฮกล้วนมิได้กล่าวถึง เฉินโซผู้เขียนพงศาวดารสามก๊กจี้เป็นอาลักษณ์ของจ๊กก๊ก โดยตำแหน่งหน้าที่แล้วเรื่องสำคัญของเล่าปี่และขงเบ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานและจริยาอันประเสริฐติดปากคนทั้งหลายเช่นนี้ เขาย่อมต้องเคยได้ยินได้ฟังหรือบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นิพนธ์ของตน แต่ในพงศาวดารสามก๊กจีของเขากลับไม่มีเรื่องจับเบ้งเอ็ก 7 ครั้งอยู่เลย จึงกล่าวได้แต่เพียงว่าเขาไม่ทราบเรื่องนี้ หรือเคยทราบแต่ไม่ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ เอกสารทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องจับเบ้งเฮก 7 ครั้งไว้เป็นครั้งแรกคือ หัวหยางเก๋าวอจื้อ บันทึกแคว้นหัวหยาง บับหนันจงจื้อและฮั่นจิ้นชุนชิว พงศาวดารราชวงศ์ฮั่นจิ้น ซึ่งถูกอ้างอิงมาอธิบายเสริมประวัติขงเบ้งในพงศาวดารสามก๊กจี ข้อความที่ยกมาจากฮั่นจิ้นชุนชิวมีว่า ขงเบ้งไปถึงกลางภาคใต้ ยูนนาน รบถึงไหนชนะถึงนั่นเขาได้ยินว่าเบ้งเฮกเป็นที่ยำเกรงของทั้งอนารยชนและคนจีน จึงประกาศให้จับเป็นเมื่อได้ตัวมาก็ให้บังเอ็กดูกระบวนค่าย ถามว่าทัพนี้เป็นอย่างไร เบ้งเฮกตอบว่า เมื่อก่อนไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจึงพ่าย บัดนี้ได้รับความกรุณาให้ดูการตั้งค่าย หากมีเพียงแค่นี้สามารถเอาชนะได้แน่นอน ขงเบ้งหัวเราะปล่อยเบ้งเอ็กให้รบอีก ปล่อยจับถึง 7 ครั้งสุดท้ายจะให้อิสระ เบ้งเฮ็กไม่ยอมจากไป กล่าวว่า ท่านคือเดชานุภาพจากสวรรค์ พวกเราชาวใต้จะไม่ต่อต้านอีก แต่พงศาวดารหัวหยางเก๋าวอจื้อและฮั่นจิ้งชุนชิวเป็นวรรณกรรมยุคราชวงศ์จิ้นตะวันออกหรือยุคหลังจากนั้น หลังยุคของเฉินโซวมาอีกนาน ไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วเรื่องนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่นักประวัติศาสตร์ยุคหลังค้นพบแล้วเอามาเสริมเติมข้อบกพร่องของพงศาวดารสามก๊ก หรือเพียงอาศัยคำเล่าขานแล้วเข้าใจผิด บันทึกเรื่องจับปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง เป็นประวัติศาสตร์ มีนักประวัติศาสตร์ยุคหลังหลายคนเชื่อว่าเรื่องจับเบ้งเฮ็ก 7 ครั้งนี้เป็นเรื่องจริง เช่นพงศาวดารจือจื้อทงเจี้ยนบันทึกไว้ว่า เบ้งเฮ็กถูกจับปล่อย 7 ครั้งแล้วขงเบ้งให้อิสระ เบ้งเฮ็กไม่ยอมจากไปกล่าวว่า ท่านมีเดชดั่งเทวดาชาวใต้จะไม่ต่อต้านอีกแล้ว ประจักษ์ชัดว่าซือหม่ากวง ผู้แต่งพงศาวดารจือจื้อทงเจี้ยน ซึ่งมีชื่อเสียงว่าเป็นคนรอบคอบตลอดมาก็ยอมรับว่าเรื่องจับปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ หวงเฉิงจง นักวิชาการยุคปัจจุบันเคยอ้างอิงหนังสือ เตียนหยวนจี้เลวี่ยอ บันทึกสังเขปเรื่องยูนาน มายืนยันว่าสถานที่ที่ขงเบ้งจับและปล่อยเบ้งเฮ็กแต่ละครั้งอยู่ที่ไหนบ้าง เป็นการยอมรับอย่างชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ทว่าหนังสือ เตียนหยวนจี้เลี่ย นี้เฝิงสือไข่อ แต่งในยุคราชวงศ์หมิง การใช้หลักฐานยุคหลังวินิจฉัยประวัติศาสตร์เก่าขึ้นไปถึง 1,000 กว่าปี ไม่ค่อยสอดคล้องกับวิธีการศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์โดยทั่วไป ความน่าเชื่อถือจึงลดลงไปมาก ขงเบ้งปราบยูนนานใช้วิธีอ่อนโยนผูกพันปกครองชนชาติส่วนน้อย สร้างความสงบแก่แนวหลังของจ๊กก๊กเป็นเรื่องจริงมีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ ทั้งวุยก๊กจ๊กก๊กและง่อก๊กล้วนมีปัญหาชนชาติส่วนน้อย แต่จ๊กก๊กซึ่งอยู่ทางภาคหรดีของจีนนั้น ปัญหาชนชาติส่วนน้อยเกี่ยวข้องถึงความอยู่รอดและล่มจมของรัฐ อีกทั้งเล่าปี่มิใช่คนพื้นถิ่นเสฉวน รากฐานที่จะปกครองเอ๊กจิ๋ว เสฉวน ยังไม่ค่อยดีในช่วงนั้น การสร้างความมั่นคงเรื่องชนชาติส่วนน้อยในก๊กของตนจึงเป็นงานสำคัญยิ่งเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเรื่องจับปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง แม้ไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ก็สอดคล้องกับความจริงเชิงตรรกะแห่งพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของจ๊กก๊ก ภาพ ขงเบ้งภาพพิมพ์สมัยราชวงศ์หมิง ตำนานและบันทึกเรื่องจับปล่อยเบ้งเฮ็ก 7 ครั้ง ในยุคหลังคงจะเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ การเติมสีสันเรื่องนี้ในนิยายสามก๊กก็เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ แต่นิยายเขียนให้ตื่นเต้นก็เพื่อดึงดูดผู้อ่าน การเอาเรื่องนี้ตั้งประเด็นสอบค้นว่า การจับปล่อยเบ้งเฮ็กถึง 7 ครั้ง มีจริงหรือไม่เป็นเพียงการขึ้นต้นไม้หาปลาเท่านั้น